ครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
เจ้ามากับเมียน้อยวะเนี่ย เจ้ามากับเมียน้อยวะเนี่ย
ตำรวจน้ำนะครับ ตำรวจน้ำนะครับ ขอให้ มาหานายกแดงด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นัดกันแล้วนะครับว่าจะเอาน้ำลงไปให้นะครับ
พร้อมไหม Are you ready?
ท่านสารวัตรบอกเลยครับ
ก่อนนาทีสุดท้าย
อ่าขึ้นเลยไอ
ไปอยู่ข้างหน้า ใครจะคนที่สองหรือสาม
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยค่ะ ไปเอ้ย ลงเช็ดตรงไหน
ตรงไหนก็ได้
ขึ้นยากอ่ะลืม
ใช่ ถ้าลงทะเลหนักกว่านี้อีก
ถ้าตื้นๆข้างล่างนี้เป็นหินนะคะ
มันต้องเอาขาไว้ไหนไว้ข้างหลัง
ใช่ใช่
เหยียบเหยียดค่ะเหยียดเหยียดเหยียดขาค่ะเหยียด
เหยียดเลยเหยียดขามาข้างหน้าเลย ไปแล้วนะครับ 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว
มันมาไกลอยู่ไหมเนี่ย
เกือบถึงฝั่งลาวเลย
นึกถึงตอนนั้นน่ะนั่งหลังอยู่วังบุเรีย
โอ้ตรงนั้นที่เรานั่งกันอยู่นะฮะอยู่ตรงนู้นที่เรานั่งกันเขาลากเราออกมาจากแถวนู้นนะ ฝั่งนั้นก็เป็นลาวนะครับฝั่งนั้นเป็นลาว คนละ100 บาท คนละ100 บาท
มันจะเปียกตอนเทนี่แหละ
<laughs> รอบนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับน่าจะสุดท้ายแล้ว คิดว่า เขาหักหัวเข้าไปแล้ว หักหัวเข้าไปแล้วจะเทแล้วนะครับ เทอย่าไปขืนนะอาย โอ้โห โอ้ เจ็บไหม
ไม่เจ็บมาก
เจ็บไหมเอ่ย
โดนเท้าใครก็ไม่รู้
แต่หนูว่าเท้าโดนตรงไหน